ครับวันนี้ก็ พามาดูรถปั่นนาใหญ่อีกคันหนึ่งเนาะนะครับ อันนี้น่าจะชื่อรถเป็น เจริญวัฒนานะครับ เจริญพัฒนาเนาะ2018นะครับ อันนี้ก็เป็นรถแท็กใหญ่เนาะ ทำงานไวมากนะครับ ผลงานออกมาดีนะครับ ปั่นเรียบมากนะครับ มีห้องแอร์นะครับ ระบบไฮดรอลิกยกหางเราเป็นโรตารี่ขนาดใหญ่นะครับ มีปีกนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่อำเภอบางปะอินนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็เป็นคนละคันกับที่เคยถ่ายให้ดูเมื่อคลิปก่อนหน้านี้เนาะเจริญพัฒนานะครับ ชื่อตุ้มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ที่ตู้แอร์นะครับ ดูครับเดินเรียบดีนะครับ ดินเรียบดีมากนะครับ นี่ถ้าปั่นได้แบบนี้ก็คนย่ำก็สนุกนะครับ ก็นา แปลงหนึ่งเขตนี้ก็ มากกว่า5 ไร่นะครับหนึ่งแปลงเนี่ยก็ทำให้รถ ปั่นใหญ่ แบบนี้ทำงานได้เร็วนะครับ ก็วันหนึ่งน่าจะทำงานได้เป็น100 ไร่นะครับ อย่างแปลงที่เห็นนี้ก็น่าจะพื้นที่เกิน10 ไร่นะครับ ก็แถวนี้รับจ้างกันไร่ละ140 บาทนะครับ น้ำมันเจ้าของแปลงเติมเองเนาะ ความอุดมสมบูรณ์ยังเยอะนะครับ ดูจากนกที่มาหากินพวกแมลงนะครับ กินหอยนะครับ กินอะไรต่างๆเนาะ นกที่เห็นก็จะเป็นนกกระยางนะครับ นกเอี้ยงนก บ้านผมเรียกนกกาบไผ่เนาะ แล้วก็มีนกเป็ดน้ำบ้างปะปายนะครับ ที่เยอะก็น่าจะเป็นนกกระยางนะครับ ตอนนี้ชาวนาก็เร่งเตรียมดินเพื่อจะ รีบหว่านข้าวกันแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็ค่อนข้างมืดครึ้มอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับ ฝนก็ทำท่าจะตกมาหลายวันนะครับ อย่างแปลงข้างๆนี้ก็ชักร่องปลูกแล้วนะครับ อย่าง ข้างหลังนี้ลุงก็ เพิ่งย่ำเสร็จกำลังเอารถขึ้นจะกลับบ้านนะครับ พาดูรอบๆแปลงนะครับ ข้างๆแปลงนาก็จะมีร่องน้ำเนาะที่เขาปลูกบัวสีเนี่ยนะครับ ไว้นะครับ ในร่องนี้ก็จะเลี้ยงปลานะครับ เขาก็จะทำคูยาวไปเลยนะครับ ถือไอเดียดีนะครับ บัวสวยงามได้เลี้ยงปลาด้วยนะครับคลองแคบๆหน้ากว้างน่าจะประมาณสัก3 เมตรนะครับ ความลึกไม่รู้นะครับ อะไร
ไปดูไก่อะ
อยากไปดูไกลๆ ดูใกล้ๆบ่ เดี๋ยวรอกลับมาก่อนครับ ดินก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศเลยก็ได้นะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ภาคกลางเนี่ยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นการทำนาครั้งแรกของปีนี้นะครับ เพราะว่าช่วงต้นปีปลายปีนี้ก็ทำมาครั้งนึงแล้วก็เพิ่งเกี่ยวนะครับ นี่ฟางข้าวเขตนี้ก็เริ่มไม่มีการเผานะครับ ก็เริ่มเก็บฟางข้าวไปขายกันแล้วนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ แปลงนาก็น่าจะยาวเกิน200เมตรนะครับที่เห็นนี่น่าจะ เผลอๆน่าจะร่วม300เมตร ถือว่ายาวมากนะครับ ไปครั้งหนึ่งก็โอ้โหเงียบเลย แต่แปลงยาวแบบนี้รถปั่นใหญ่ชอบครับเพราะทำงานเร็วเนาะ ผมจะให้ดูจนเสร็จแปลงนี้เลยนะครับ เขตนี้พื้นที่ภาคกลางเนี่ยนะครับเครื่องจักรใหญ่มันเยอะนะครับนาหล่มมากนะครับนั้นรถแทรกเตอร์ล้อยางเนี่ย ก็จะลงทำงาน ไม่ค่อยได้นะ เพราะว่านามันหล่ม ถ้าลงทำได้ก็ต้องติดล้อเหล็กนะครับต้องติดล้อเหล็ก แต่ว่าเขตนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถล้อแท็กใหญ่ครับลงปั่นนะเพราะว่ามันทำงานเร็วเนาะ แปลงยากๆก็เตรียมได้ดีนะครับเนี่ยอย่างสังเกตมุมคันนาเนี่ยครับ พวกนี้ก็จะเป็น ที่จุดกับหัวแปลงของพวกรถเกี่ยวนะครับ รถปั่นนาต่างๆจะหล่มมากนะครับ สังเกตดูน้ำจะขังหัวแปลงเนี่ยครับจะหล่ม ถ้ารถแทรกเตอร์ล้อยางมาก็น่าจะไม่รอดนะครับ อันนี้เป็นรถแท็กใหญ่นะครับ ช่วงล่างจะกลหนักเอาสวยเลยครับวิดีโอพวกนี้นี่ นกกระยางบิน ตาม รอยปั่นใหม่นะครับ พอปั่นเสร็จปั๊บพวกแมลงพวกอะไรมันก็จะ โดนรถปั่นมันก็จะโผล่ขึ้นมาพวกหอยพวก ปลาต่างๆเนาะปลาเล็กเนี่ย ก็ไปตามกินนะ ถือว่าเป็นระบบนิเวศที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ชื่อรถเจริญพัฒนานะครับ เละ ชอบไหม ชอบไหม เรียกเขาดิ ลูกชายนะครับได้ยินเสียง นะครับ หมู่บ้านอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหลังบ้านก็ทำนาลูกชายได้ยินเสียงก็เลยชวนออกมาดูนะครับไปดูรถปั่นชอบนะครับชอบรถไถมาก ตัวผมเองก็ทำงานอยู่โรงงานคูโบต้านะครับ แต่ว่าที่โรงงานก็ไม่มีแบบนี้นะ ของผมเป็นแทรกเตอร์ล้อยาง โรตารี่หน้ากว้างก็น่าจะ ใกล้3 เมตรนะครับ ขาด3 เมตรน้อยน่าจะอยู่ช่วงสัก2 เมตร4 2 เมตร 50ได้2 เมตร 40 2 เมตร 50เพราะว่ากว้างแล้วต่อปีกออกไปอีกนะครับเพื่อรูปให้เรียบ พื้นที่ก็ค่อนข้างเรียบนะครับเพราะว่านาเขตภาคกลางส่วนใหญ่ก็จะเรียบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นโรตารี่ขนาดใหญ่เนาะ ตัวหัวเกียร์น่าจะมาจากเฟืองท้ายพวกรถ10 ล้อครับเฟืองท้ายใหญ่ แล้วก็จะมีน่าจะเป็นสลิปคลัตช์สองฝั่งของเพลานะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น6 สูบเนาะมันเลยทำงานเรียบนะครับ ลูกชายนะครับลูกชายยืนดูชอบมากนะครับ แดดร้อนก็มาเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสจะลองพาขึ้นขับรถไถดูสักทีนะครับ ปลูกฝังนะครับให้เด็กๆชอบเกษตรเนาะ เด็กๆรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยสนใจเกษตรกรไม่ค่อยสนใจอาชีพเกษตรเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับผมว่าอาชีพเกษตรก็ ไม่ได้ แบบ เขาเรียกอะไรไม่ได้ทำให้คนรวยมากนะครับแต่ว่าก็อยู่ได้นะครับเพราะว่าอาหารก็เป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็โอ้โหอันนี้ก็เป็นชาวนาวันหยุดนะครับ วันหยุดก็ หลังบ้านมีทำเกษตรก็มาหาถ่ายวิดีโอให้ดูกัน โอ้ดกแล้ว โคก
เขาลองให้มัน ถ่าย
ฮะ
ลองให้มันถ่ายด้วย
เขย่าให้มันซ่า โอ้
ไม่ให้มันถ่าย
ให้มันซ่าเลย
ไม่ให้มันด่าจะหากันเลย
<laughs> พอดีบ้านเกิดอยู่โคราชนะครับแต่ว่า มาทำงานอยู่ที่ ปทุมธานีแล้วก็มาซื้อบ้านอยู่ที่บางปะอินนะ ก็ไปเอาลูกชายมาอยู่ด้วยนะครับ ลูกชายก็ยังพูดโคราชอยู่ นะครับ ทำไม ชอบไหม
แค่
นี่ก็เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ แปลงก็ถือว่าสวยนะครับดินสวยมากเนาะ ดินดีมากนะครับดินดำเลยแหละดินดำน้ำชุ่มนะครับ ภาษาคนโบราณเขาบอกดินดีนะครับ ทรัพย์ในดินเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับ ผลผลิตเขตนี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับข้าวก็ไร่หนึ่งก็เป็นเกวียนนะครับ แต่ว่าราคาข้าวมันก็ไม่ค่อยแพงเนาะแล้วก็อีกอย่างคือต้นทุนการเตรียมดินมันสูงนะครับค่าเตรียมดินค่าน้ำมันในการสูบน้ำค่าพันธุ์ข้าวค่ายาค่าปุ๋ยต่างๆนะครับ ก็ไร่หนึ่งไม่แน่ใจว่าเหลือกำไรน่าถึง 3,000 บาทหรือเปล่าครับ แต่ว่าชาวนาก็ต้องทำนาเพราะพื้นที่ภาคกลางมันก็เหมาะกับการทำนาครับ จะให้ไปปลูกอ้อยปลูกมัน ทำอย่างอื่นก็ไม่ได้นะครับ อันนี้มาให้ดูใกล้ๆเนาะ มาแล้วนะครับ ช่องล่างน่าจะ โอ้ใหญ่ครับน่าจะเป็นประมาณผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องจับความหนักเท่าไหร่น่าจะประมาณ D4 หรือไม่แน่ก็จะเป็นช่วงล่างพวกรถขุดใหญ่อะครับ นี่ก็ดัดแปลงมาทำรถปั่นเนาะ ใส่เครื่อง6สูบนะครับแล้วก็ติดตัวปั่นระบบไฮดรอลิกข้างหลังนะครับ ตู้แอร์ก็ ครับตู้แอร์ก็สวยงามนะครับ สบายนะครับทำงานได้ทั้งวัน เจริญพัฒนานะครับพอเจริญพัฒนาชื่อตุ้มนะครับ ด้านหลังก็จะมี แผงพัดลมระบายความร้อนแอร์ เสียงลุงสตาร์ทเครื่องนะครับ มือมันหลุดคามือ วิ่งหนีแทบไม่ทัน มือลื่นโดนที่โคลนนะครับ นี่ลุงก็เพิ่งย่ำเสร็จนะครับลุงกำลังจะเอาขึ้นกลับบ้านนะใส่ล้อเหล็กเดินทางแล้ว โอ้อันนี้มาดูนกกระยางกำลังสวย ถือว่าสวยมากครับแปลงนี้ คนปั่นก็ละเอียดครับเดินรถไม่ไวมากเนาะ ก็ถือว่าปั่นได้สวยมากเรียบมากนะครับ นี่เป็นรถเดินตาม จากอยุธยานะครับล้อโตนะครับโครงสร้างเอง นี่ลุงก็จะเอาเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับ หาลมนะครับเขตนี้ต้องใช้ล้อโตเนาะ ก็ใครที่เข้ามาดูนะครับ หรือว่าชอบวิดีโอการทำงานลักษณะนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนติดตามเยอะนะครับเราทำเพื่อชอบเนาะ คลิปก็ เอาเรียวๆเลยนะครับเห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นนะครับตัดแต่งคลิปก็ไม่เป็นนะครับ ใส่เอฟเฟกต์อะไรก็ไม่เป็นเนาะเอาดิบๆนี่แหละนะครับ ให้ชาวไร่ชาวนาดูเพื่อความมั่นดูว่าก่อนจะไงตัดสินใจยังไงดีนะ นี่ก็ดูจากความเร็วในการเดินรถชั่วโมงหนึ่งน่าจะ มี 7-8 ไร่ขึ้นนะครับ น้ำหนักเยอะนะครับ แต่ว่าแรงกดของฐานล้อเองก็น้อยเนาะแต่ว่าข้อดีคือโรตารี่ครับขนาดใหญ่ โรตารี่ขนาดใหญ่แล้วปั่นก็คือทีเดียวเรียบเลยนะครับ นี่เดี๋ยวขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ ลูกชายร้องกลับบ้านซะแล้ว อากาศค่อนข้างร้อนเนาะ